ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา เป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้านสเปอร์อันดับ สาม เปิดท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียม รับการมาเยือนของนิวคาสเซิลอันดับ หก อันโตนิโอ คอนเต้ นายใหญ่ไก่เดือยทอง เกมล่าสุดพาทีมบุกไปแพ้แมนยูไนเต็ด สองศูนย์ เกมนี้จัดคู่หน้าเป็นซนฮึงมิน และแฮร์รี่เคน ล่าตาข่าย ขณะที่ทีมเยือน สาลิกาดง ของเอ็ดดี้ฮาวไม่แพ้ใครในลีกมา หก นัดติดต่อกันแล้ว ฟอร์มล่าสุดเฉือนเอาชนะเอเวอร์ตัน หนึ่งต่อศูนย์ เกมนี้จัดสามแนวรุกเป็นโชลินตัน คันลัม วินสัน และมิเกตอันมิรอน นาทีที่ สาม ไก่เดือยทองสวนขึ้นมาอีกเคนแทงบอลทะลุถึงเอเมซอน โรยัน ก่อนจ่ายให้สคิป แล้วป้ายต่อถึงซน ดึงเข้าขวาปั่นเลยสามเหลี่ยมตกบนตาข่ายแบบสุดเสียว นาทีที่ สิบเอ็ด โอกาสทองของสเปอร์ที่น่าจะได้ประตูขึ้นนำ หลังแฮร์รี่เคนแทงบอลให้ซนฮึงมิน หลุดเดี่ยวแต่ชิปไปติดนิคโพฟ ก่อนที่คีแรนซิปเปียวิ่งมาเคลียร์บอลออกไป นาทีที่ ยี่สิบแปด ไก่เดือยทองชวดได้ประตูขึ้นนำอีก หลังเคนโคบบอลขึ้นมาเองก่อนลากฟาเบียนแฉดซัดไปติดคานิคโพฟอย่างน่าเสียดาย นาที สามสิบสอง แฟนเจ้าบ้านต้องเงียบกริบ หลังนิวคาสเซิลเป็นฝ่ายชิงขึ้นนำไปก่อน ศูนย์หนึ่ง จากจังหวะตักบอลยาวขึ้นมา ฮูโกโยริสออกมาตัดบอลพลาดโดนคันลัมวินสัน เก็บบอลนอกกรอบก่อนชิปข้ามหัวโยริสเข้าไปอย่างเหนือชั้น แม้แข้งสเปอร์จะประท้วงว่าโยริสโดนวินสันขวางแต่ไม่เป็นผล วี เอ อาร์ เช็คแล้วให้เป็นประตูแก่ทีมเยือน เท่านั้นยังไม่พอ แฟนเจ้าบ้านต้องช็อกตาตั้งอีกหลัง นาที สี่สิบ มาเสียเม็ดที่สองติดๆให้นิวคาสเซิลนำห่าง ศูนย์สอง จากจังหวะที่โยริสออกบอลน้ำหนักไม่ดีโดน ชอน ลองสตาฟโขกตัดได้ให้มิเกลอันมิรอน เบียดเอาชนะไรอัน เซเซยง เข้าไปซัดเสาแรกผ่านตัวโยริสเข้าไปตุงตาข่าย เป็นประตูที่ ห้า ใน ห้า เกมของดาวเตะทีมชาติปารากวัย จบครึ่งแรก นิวคาสเซิลบุกมานำสเปอร์ ศูนย์สอง จากจังหวะต่อเนื่องลูกเตะมุมทางซ้าย บอลโค้งเข้าเขตโทษโค้งมาเสาไกลเข้าทางมิเกลอันมิรอน หัวด้วยซ้ายตามน้ำติดเซฟ อูโกโยริสล้มตัวตะปบออกมาได้ทัน นาทีที่ ห้าสิบสี่ ไก่เดทอง ตีไข่แตกไล่มา หนึ่งสอง จากลูกเตะมุมทางซ้ายบอลโค้งมาเสาแรกถึงโรดริโกเบนตานกู ขวิดเปลี่ยนทางมาเสาไกลเข้าทางแฮร์รี่เคน ทิ้งตัวโขกชาติเข้าไปไม่เหลือ ต่อมานาทีที่ เจ็ดสิบ สเปอร์พยายามเร่งเครื่องแฮร์รี่เคน ถอยมาเก็บบอลหน้าเขตโทษฝั่งซ้ายแทงลอดขา คีแลนซิปเปีย เข้าเขตโทษถึงอีวานเปริซิชอปั่นตามน้ำเสียดายตรงตัวนิกโพฟ ท้ายเกม เจ้าถิ่นมาได้เสียวส่งท้าย อีวาน เปริซิชอ ครอดบอลทางซ้ายโค้งมาหน้ากรอบหกหลาเข้าหัวเอริก ไดเออร์โฉบมาขวิดหลุดเสาแรกออกหลังก่อนโดนผู้ช่วยผู้ตัดสิน จับล้ำหน้า หลังจากนั้นไม่มีสกอเพิ่ม จบเกมสเปอร์ แพ้นิวคาสเซิล หนึ่งประตูต่อสอง